เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่อีกหนึ่งไฮไลท์ของโซลทาวเวอร์นะฮะนั่นก็คือจุดที่คู่รักเนี่ยเขาจะมาคล้องแม่กุญแจด้วยกันนะฮะตามสถานที่ตามรั้วตามนี่นะฮะที่เราเห็นอยู่นะฮะนี่ตรงนี้เนี่ยทอดยาวไปนู่นนู่นแล้วก็วนไปถึงนู่นอีกคือมันเยอะมาก แล้วแต่ละลูกแต่ละแม่เนี่ยก็คือแต่ละลูกแต่ละแม่พูดงงๆคือแต่ละแม่กุญแจแต่ละอันเนี่ยโอ้โหหลากหลายลายหลากหลายสไตล์แล้วแต่ใครอยากจะเลือกมาเองมาหาซื้อที่นี่ก็ได้ หรือว่าจะไปหาซื้อจากที่อื่นแล้วก็มาคล้องที่นี่ก็ได้นะฮะโดยวิธีการก็คือเอาแม่กุญแจคล้องเสร็จปุ๊บลูกกุญแจเขาจะโยนทิ้งไปเลย ให้ความรักมันยืนยงนี่คือข้อมูลที่น้องแอร์ให้ผมมานะครับ แล้วก็คราวนี้เนี่ยเราจะมีภารกิจพิเศษนะฮะฝากเป็นเรียกว่าโบนัสให้สำหรับชาว LG นะฮะที่อยากให้เราเนี่ยเขียนชื่อคุณและคู่รักของคุณนะฮะให้แล้วเราก็จะเอาชื่อแล้วก็แม่กุญแจของคุณเนี่ยมาคล้องไว้ตามที่ต่างๆแบบนี้นะฮะคุณสามารถที่จะส่งสกายมาหาเรานะฮะขอย้ำอีกทีสกายมาหาเราคนแรกนะฮะคนแรกเท่านั้นใช่ไหมน้องแอร์
คนเดียว
คนเดียวที่โทรมาหาเราคนแรกนะฮะแล้วก็
ต้องเป็นแฟนกันจริงๆด้วยนะ
ใช่ขอร้องแล้วกันเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราอยากจะให้โอกาสสำหรับคนที่เขาเป็นคู่รักกันจริง
เป็นคู่รักกัน
ๆ แล้วก็อยากจะให้รักกันไปนานๆนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
โทรมาบอกกับผมแค่ว่าชื่อคุณ
ชื่อแฟน
ชื่อแฟนของคุณแล้วก็เล่าเรื่องราวความรักแบบย่อๆ โทรมาแล้วกันสกายมาสกายมาคนแรก
ได้
เดี๋ยวผมกับน้องแอร์เนี่ยปักให้เลยนะฮะจะล็อกให้เลย ให้ความรักของคุณเนี่ยยืนยาว แต่ถ้าคิดว่าไม่แน่ใจในความรักของตัวเองเดี๋ยวผมว่าจะเสี่ยงดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องมาเลื่อยกันทีหลังเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับ เอาเป็นว่าก็ตอน
ยังไงเนี่ยพี่โบเขาก็ต้องแน่ใจสิ
<laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมน้องแอร์มันต้องแน่ใจอะยังไงก็โทรมาขอสกายแรก
โอเค
รีบส่งเข้ามาเลยตอนนี้จะล็อกแม่กุญแจให้เลยครับ
ค่ะ